พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง จงเป็นสาวกผู้รับผิดชอบ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเป็นผู้ที่นำเสนอรายการนี้ให้มาเป็นพระพรสำหรับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ทางรายการของเราจะขอพักพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเอาไว้ตรงที่พระธรรม2ซามูเอลบทที่24นะครับ เราจะข้ามมาศึกษาในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับ ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่1เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์และองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ที่ผลิตหนังสือพลังประจำวันก็มีเป้าหมายมีความตั้งใจอยากจะให้คุณผู้ฟังได้มีโอกาสสลับสับเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมบางตอนแล้วก็ข้ามมาในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่สลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้เพื่อว่าเราจะได้มีความหลากหลายมีมุมมองมีภาพรวมและความเข้าใจในพระธรรมของพระเจ้าในมุมกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในพระธรรม2ทิโมธีที่เราจะมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับก็เป็นจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลคุณพ่อฝ่ายวิญญาณที่เขียนไปถึงลูกฝ่ายวิญญาณของท่านคือทิโมธีที่เป็นศิษยาภิบาลนะครับเราจะมาศึกษาถึงอารมณ์ความรู้สึกและมุมมองที่อาจารย์เปาโลได้มีต่อทิโมธีและได้กำชับทิโมธีได้มีความภาคภูมิใจและมีส่วนร่วมในชีวิตของทิโมธีอย่างไรบ้างนะครับในพระธรรมของพระเจ้าวันนี้ขอให้เป็นพรสำหรับเราทุกๆคนร่วมกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อ1ถึงข้อที่7นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อ1ถึงข้อ7มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การทักทาย จากเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้า เพื่อพระสัญญาแห่งชีวิตที่มีในพระเยซูคริสต์ ถึงทิโมธีบุตรที่รักของข้าพเจ้า ขอพระคุณพระเมตตาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านเถิด จงรักภักดีต่อข่าวประเสริฐ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าผู้ที่ข้าพเจ้ารับใช้ด้วยมโนธรรมอันบริสุทธิ์เช่นบรรพบุรุษทั้งหลายของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้าระลึกถึงท่านเสมอ ในการทูลวิงวอนทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อระลึกถึงน้ำตาของท่าน ข้าพเจ้าก็อยากจะพบท่านซึ่งจะทำให้ข้าพเจ้ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน ซึ่งเป็นความเชื่อที่โลอิสยายของท่านมีเป็นคนแรก แล้วมีในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าก็เชื่อว่ามีอยู่ในตัวท่านด้วย เพราะเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงขอเตือนความจำท่านว่า ของประทานของพระเจ้าที่มีในตัวท่านโดยผ่านทางการวางมือของข้าพเจ้านั้น จงทำให้รุ่งเรืองขึ้น เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนเองแก่เรา จบพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อ1ถึงข้อ7 คุณผู้ฟังครับ อาจารย์เปาโลได้เขียนพระธรรม2ทิโมธีด้วยแรงจูงใจ และด้วยจุดประสงค์อย่างเดียวกันกับที่ท่านได้เขียนพระธรรม1ทิโมธีนะครับ อาจารย์เปาโลได้พยายามที่จะสั่งสอนในเรื่องท่าทีที่ศิษยาภิบาลควรจะกระทำ ซึ่งก็เป็นปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของลัทธิเทียมเท็จ โดยอาจารย์เปาโลได้แนะนำให้หลีกเลี่ยงจากการทุ่มเถียงกันในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ เพื่อให้หลุดออกมาจากความผิดพลาดทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นจากหลักข้อเชื่อและในการดำเนินชีวิตจริงด้วยนะครับ และหันมาดำเนินชีวิตที่แท้จริงในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาล อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้น ในขณะที่ท่านรู้สึกเหงามากเพราะว่าลูกศิษย์ทุกคนก็ได้จากท่านไปแล้ว ทำให้เปาโลรู้สึกรักและคิดถึงทิโมธีเป็นอย่างยิ่ง จนอยากจะพบหน้าเขา นี่แหละเป็นแรงจูงใจอีกประการหนึ่งนะครับที่ทำให้อาจารย์เปาโลต้องเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นทั้งที่ถูกจำจองอยู่ในเรือนจำของกรุงโรมเป็นครั้งที่สองซึ่งการจองจำในครั้งนี้นะครับอยู่ในระหว่างปีที่67กับปีที่68ก่อนที่เปาโลจะเสียชีวิต จึงอาจจะบอกได้ว่าจดหมายฉบับนี้มีความสำคัญมากเป็นอย่างยิ่งและเป็นลักษณะพิเศษของจดหมายฉบับนี้ด้วยนะครับ และช่วงเวลาที่ท่านทิโมธีได้รับจดหมาย2ทิโมธีนี้ ทิโมธีก็ไม่ได้อยู่ที่คริสตจักรเอเฟซัส แต่กำลังเดินทางไปประกาศและเยี่ยมเยียนคริสตจักรต่างๆในทวีปเอเชียนะครับ และพระธรรม2ทิโมธีเล่มนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์ใจ ที่เกิดขึ้นระหว่างบิดาแห่งความเชื่อคือเปาโลกับลูกแห่งความเชื่อคือทิโมธี และความผูกพันนี้ได้ถูกกล่าวขานไปทั่วโลกในเวลานั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรม2ทิโมธีบทที่1นี้ อาจารย์เปาโลได้พูดถึงการขอบพระคุณพระเจ้าที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับชีวิตของทิโมธี และได้พูดถึงความจริง3ประการดังนี้นะครับคือ เบื้องหลังการเขียนจดหมายฉบับนี้ของเปาโล โดยเฉพาะสภาพจิตใจ ของอัครทูตเปาโลในเวลานั้นที่มีความรู้สึกเหงาอย่างจับใจ ท่านจึงได้เขียนความจริงที่เกิดขึ้นนี้ให้ทิโมธีได้รับรู้ผ่านทางจดหมาย2ทิโมธีฉบับนี้นะครับ ซึ่งเป็นความรู้สึกส่วนลึกในจิตใจของอาจารย์เปาโลอย่างแท้จริงนะครับ และความสำคัญประการที่2นั้น อาจารย์เปาโลได้ขอบพระคุณพระเจ้าอย่างจริงใจ ในเรื่องของทิโมธีซึ่งถูกบันทึกไว้ในข้อที่5แม้ว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักที่จะขอบคุณพระเจ้าในความสุขที่ตนได้รับอยู่ก็ตามนะครับ แต่ว่าการขอบพระคุณพระเจ้าเพราะคนอื่นนั้นก็มีความสำคัญมากพอๆกันกับการที่เราจะอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องราวในชีวิตของเราเองนะครับ และความสำคัญประการที่3ของหนังสือ2ทิโมธีบทที่1นี้นะครับ อาจารย์เปาโลได้อธิบายถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นเป้าหมายในการถวายขอบพระคุณของอาจารย์เปาโลเองว่า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยจิตสำนึกอันบริสุทธิ์เช่นบรรพบุรุษของข้าพเจ้า แต่ว่าคุณผู้ฟังครับในตอนนั้นเนี่ย พวกยิวนะครับมักจะมองอาจารย์เปาโลเป็นคนที่เปลี่ยนศาสนาละทิ้งศาสนายิวเดิมนะครับดังนั้นพวกยิวจึงได้ว่ากล่าวตำหนิบ่นต่อว่าแล้วก็ข่มเหงอาจารย์เปาโลนะครับ แต่ถึงอย่างไรถึงแม้ว่าอาจารย์เปาโลจะได้เปลี่ยนจากยิวมาเป็นคริสเตียนก็ตาม แต่พระเจ้าที่อาจารย์เปาโลกำลังรับใช้อยู่ในขณะนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นเจ้าองค์อื่นแต่อย่างใด แต่ก็ยังทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกับที่อาจารย์เปาโลเคยรับใช้ก่อนหน้านี้ในขณะที่ยังเคร่งครัดอยู่ในศาสนายิวนะครับ และความเชื่อพื้นฐานของทิโมธีที่มีนั้นก็มาจากพระเจ้าองค์เดียวกันนี้เช่นกันนะครับ อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงว่าเมื่อระลึกถึงน้ำตาของทิโมธี อันนี้เป็นน้ำตาของทิโมธีที่ไหลออกมาในขณะที่กำลังอำลาเปาโลนะครับ และทุกครั้งที่อาจารย์เปาโลได้ระลึกถึงภาพความจริงนี้ ท่านก็มีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้พบหน้าทิโมธีอีกนะครับ เปาโลจึงอยากจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการได้พบกับทิโมธีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้แบ่งปันความชื่นชมยินดีอันล้นพ้นนั้นให้กับทิโมธีนี่คือสภาพความรู้สึกและจิตใจของอาจารย์เปาโลในขณะที่เขียนพระธรรม2ทิโมธีในเวลานั้น จึงทำให้เราทราบว่าความรักความผูกพันระหว่างอาจารย์เปาโลกับทิโมธีนั้นมีลึกซึ้งมากขนาดไหนนะครับ และนอกจากนี้นะครับอาจารย์เปาโลได้ขอบพระคุณพระเจ้าที่บรรพบุรุษของทิโมธีที่ได้รับใช้พระเจ้ามาโดยตลอดนะครับโดยท่านได้พูดถึงสาเหตุที่ท่านจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าก็เนื่องด้วยความเชื่อของทิโมธีนั้นเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจง ซึ่งเป็นความเชื่ออย่างจริงใจที่มีอยู่ในทิโมธีโดยปราศจากความเท็จทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการเสแสร้งแกล้งทำหรือการทำตัวให้ดูเหมือนเป็นคนดีก็ตามนะครับ ความเชื่อที่ทิโมธีมีอยู่นั้นเป็นความเชื่อที่เคยมีอยู่ในโลอิสยายของทิโมธีและเคยมีอยู่ในยูนิสมารดาของทิโมธีด้วย ซึ่งกล่าวได้ว่า ความเชื่อของทิโมธีนั้นเป็นความเชื่อที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษผ่านทางสายโลหิตคือทางคุณยายและทางคุณแม่ของท่านนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าความเชื่อที่ตกทอดกันมาทางบรรพบุรุษนั้น จะไม่มีส่วนเสริมสร้างหรือว่าเกี่ยวข้องกับความเชื่อในตัวของทิโมธีเลยก็ตามนะครับ แต่อย่างน้อยรากฐานแห่งความเชื่อที่ถูกฝังลงในชีวิตของเขานั้นก็ค่อนข้างลึกมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะพ่อของทิโมธีเป็นชาวกรีก มารดาของเขาเป็นชาวยิวและเป็นคริสเตียนที่สัตย์ซื่อ และยายของเขาก็เป็นชาวยิวที่มีความเชื่ออันร้อนรนเหมือนกับแม่ของเขา ซึ่งในพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงความเชื่อเหล่านี้ที่ได้ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเขา ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าความเชื่อของทิโมธีนั้นได้ตกทอดผ่านทางสายโลหิตของบรรพบุรุษของเขา โดยเริ่มต้นมาจากความเชื่อของอับราฮัมตกทอดมาถึงอิสอัคยาโคบและสืบต่อๆกันมาจนกระทั่งมาถึงยายและคุณแม่ของทิโมธีนะครับ ทำให้เราไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าไม่ว่ายุคใดสมัยใดก็ตามนะครับความเชื่อของแม่ของมารดาสามารถมีอิทธิพลตกทอดถึงบุตรธิดาของตนได้ อีกทั้งยังสามารถสร้างพลังขับเคลื่อนความเชื่อนั้นให้ดำรงอยู่และมั่นคงขึ้นตลอดชั่วชีวิตของบุตรของธิดาได้ ดังความจริงในพระคัมภีร์ที่ได้ปรากฏมาแล้วว่า ความเชื่อของนางราหับหญิงโสเพณีที่ได้ช่วยให้ทั้งครอบครัวของนางนั้นได้รับความรอด ความเชื่อของนางรูธคนต่างชาติที่ส่งผลมาถึงดาวิด และความเชื่อของนางฮันนาที่ส่งผลต่อมาถึงซามูเอลนะครับดังนั้นจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามารดาคุณแม่ที่เป็นคริสเตียนทั้งหลายนะครับจะสามารถเป็นคุณแม่ที่สามารถส่งต่อความเชื่อปลูกฝังวางรากฐานความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สืบทอดเป็นมรดกที่ปลูกฝังอยู่ในชีวิตบุตรหลานของท่านตลอดไปได้เพราะว่าคุณแม่เป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับลูกๆมากที่สุดและสามารถที่จะส่งต่อความเชื่อไปถึงชีวิตของลูกๆของตนเองได้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่ได้อธิบายเพิ่มเติมสรุปในพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อ1ถึงข้อ7มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีใจความว่าการอยู่ห่างกันไม่เป็นอุปสรรคต่อความผูกพันที่อาจารย์เปาโลมีให้กับทิโมธี ซึ่งเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่าด้านจิตใจ คือลึกลงไปถึงระดับจิตวิญญาณ และสะท้อนออกมาเป็นคำอธิษฐานของท่านที่มีให้ทิโมธีอยู่เสมอนะครับ อาจารย์เปาโลท่านรู้จักทิโมธีดีทั้งด้านอุปนิสัยบุคลิกภาพและสถานการณ์ที่ทิโมธีเผชิญอยู่ และยังสนิทสนมกับครอบครัวผู้ปลูกฝังความเชื่อให้กับทิโมธีนะครับ ยิ่งอาจารย์เปาโลรู้จักทิโมธีมากเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งอธิษฐานเผื่อทิโมธีมากขึ้นเท่านั้น ของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทิโมธีได้รับ อาจารย์เปาโลก็รู้จักดี ท่านรับผิดชอบมากกว่าการวางมืออธิษฐาน แต่สนับสนุนโดยการอธิษฐานเผื่ออยู่เสมอ เพื่อที่จะให้ทิโมธีตระหนักถึงของประทานที่มี และเป็นจุดเด่นในการรับใช้ ทั้งยังทูลขอให้เขาร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการพัฒนาของประทาน และทำให้ของประทานนั้นเกิดผลมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการมีแรงจูงใจที่ถูกต้องในการใช้ของประทานด้วยความรัก มีสติปัญญาในการใช้ของประทานด้วยความกล้าหาญ และมีความเชื่อในการใช้ของประทานด้วยการวางใจในฤทธานุภาพของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ สาวกของพระคริสต์ ครอบครัวคริสเตียน และชุมชนคริสเตียนนั้น สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในระดับจิตวิญญาณ ผูกพันด้วยคำอธิษฐานเผื่อกันและกัน สาวกรุ่นพี่รุ่นก่อนหน้า มีความรับผิดชอบในการอธิษฐานเผื่อสาวกรุ่นใหม่รุ่นน้อง ส่วนสาวกรุ่นน้องนั้นก็มีความรับผิดชอบในการอธิษฐานเผื่อสาวกรุ่นพี่ด้วยนะครับ ยิ่งอธิษฐานเราก็จะยิ่งผูกพันกันด้วยความรักที่เกินกว่าที่โลกจะเข้าใจ คือความรักของพระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับอยากจะหนุนใจท่านนะครับในทุกๆวันเท่าที่จะทำได้นะครับอยากจะให้คุณวางแผนที่จะอธิษฐานเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเราผู้ที่เราตั้งใจอยากจะให้เขามีโอกาสได้รับพระพรจากพระเจ้านี่รวมทั้งพี่น้องผู้เชื่อที่เป็นรุ่นพี่ของเราพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณผู้นำศิษยาภิบาลหรือพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรของเราที่กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆหรืออาจจะเป็นผู้ที่ยังไม่รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ได้นะครับเป็นผู้ที่เรามีความตั้งใจ อยากจะให้เขาเปิดใจและมีโอกาสได้รับพระกิตติคุณได้รับความรักของพระเจ้าเราสามารถอธิษฐานเผื่อเขาได้ในทุกๆด้านของชีวิตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเราสามารถอธิษฐานเจาะจงเน้นลงไปในการที่เขาจะมีกำลังในการต่อต้านยุทธอุบายของมารซาตานที่จะวางกับดักที่อยากจะให้ผู้นำฝ่ายวิญญาณได้พลาดล้มลงในชีวิตนะครับขอพระเจ้าปกป้องที่ผู้นำฝ่ายวิญญาณของเราเขาจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งและผ่านพ้นวิกฤตการทดลองต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเพื่อเขาจะได้มีชีวิตมีกำลังในการที่จะเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณที่เกิดผลต่อไปนะครับเขาต้องการคำอธิษฐานเราอย่ามองอย่าคิดว่าผู้นำเขามีความเข้มแข็งเติบโตแล้วเราไม่จำเป็นต้องอธิษฐานเผื่อเขาก็ได้เรารับคำอธิษฐานจากเขารับพรจากเขาก็พออย่าคิดอย่างนั้นนะครับยิ่งเขาเป็นผู้นำเขาต้องการคำอธิษฐานจากพวกเราทั้งหลายอย่างมากเลยนะครับเหมือนภาษิตที่เราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่ายิ่งสูงนะยิ่งหนาวและยิ่งเป็นจุดที่เสี่ยงต่อการที่จะถูกมารโจมตีได้อย่างง่ายดายนะครับดังนั้นอย่าลืมว่าผู้นำฝ่ายวิญญาณทุกคนเขาต้องการแรงอธิษฐานจากเราทั้งหลายนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกเจียนตายดังคลื่นและลม ซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชิดชูใจที่อ่อนแรงพระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน โปรดเดินเคียงข้างฉัน